เผาหอมกระเทียม ข่าตะไคร้ ไปเฮ็ดหยังวะติพี่น้อง สับปลาร้าจ้ะ บ่ต้องคั่ว ปกติเขาก็จะคั่วกันเนาะจ้ะ แต่บ่คั่วจ้ะ หมักเผา เผาเอา ปิ้งเอาอะ มันจะหอมกว่าจ้ะ จะไปจะเฮ็ดปลาร้าสับหรือแจ่วบอง ปิ้งเอาพี่น้อง ปิ้งให้มันหอม ให้มันสุก ให้มันคือก่อนเนาะจ้ะ พาไปเฮ็ดปลาร้าสับ แจ่วบอง ปลาร้าสับหรือแจ่วบอง แล้วแต่สิเอิ้นเด้อ ปลาร้าสับแหล้วเนาะจ้ะพี่น้อง กล้องก็สินั่นแน่ อันนี้ก็หม้อ อันนี้ก็ต้มหน่อไม้อยู่ค่ะ ต้มหน่อไม้ ปิ้งเอา เหลืองๆ หอมๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปสับปลาร้าได้ปะเนี่ย ปิ้งอันนี้ให้สุกก่อนเนาะจ้ะ นั่งเฝ้าก่อนเดี๋ยวมันไหม้ หั่นของที่เราเผาแล้วจะลงครก ข่าตะไคร้หอมกระเทียมที่เผาอะจ้ะ หั่นเอาลงไปโขลกก่อนเลย นี่ก็หอมกระเทียม เรียบร้อย เสร็จแล้วโขลกจ้ะ เอา หล่นไม่หล่น จริงอะ จริงปั่นก็ได้จ้ะ แต่บ่อยากปั่นจ้ะ มันบ่แซ่บ มันบ่คืออันตำจ้ะ บ่คือตำ บ่คือโขลกเอา โขลกหินก็มีอยู่จ้ะ แต่บ่อยากใช้ มันหนัก ใช้โขลกอันนี้มันเบาดี ยกง่าย โขลกให้ละเอียดละจ้า โขลกให้ละเอียด สับเสร็จแล้วก็สับปลาร้าลงไปจ้ะ โอ้ย หอม แค่โขลกเครื่องก็หอมละ เดี๋ยวถ้ามาดูกันตอนสับปลาร้าแล้วก็เอาปลาร้าลงครกเนาะจ้า สับปลาร้า ปลาร้าซื้อมาเด้อจ้ะ ปลาร้าซื้อ เขาบอกว่าปลาร้าเขื่อนลำปาว มีคนเอามาขายทางสุโขทัยนี่ค่ะ เขาบอกว่าเพื่อนเขาอยู่แถวเขื่อนลำปาว เขามาอยู่บ้านทางหน้าวัดจ้ะ มีคนเอามาขาย ก็เลยซื้อมา โลละ 60 บาท ก็เนื้อแดงดีเลยจ้ะ เพิ่นบ่เอาหัวออก เสียดายเขาบ่เอาหัวออก ปลาร้าเอาหัวออก สับให้ละเอียดเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดไว้เพื่อห่อข้าวไปนั่นไปนี่จ้ะ ขึ้นเขา หรือว่าบางทีก็สินึ่งข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆ เนาะ ไม่นั่นคำใหญ่ๆ เลยเนี่ย ปลาร้าสับเครื่องถึงๆ นะจ๊ะ แซ่บพี่น้อง กินกับหน่อไม้ต้ม หรือกินกับผักต้มผักหยังก็แซ่บจ้ะ เฮ็ดแล้วก็สิเอาแบ่งใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ทอด ไอ้แบบผัดก็จะผัดให้สุก เพราะว่าลูกกินนำ จะบ่ค่อยให้เพิ่นกินดิบเด้อค่ะ เฮ็ดเป็นสับแล้วก็สิเอาไปผัดอีกเทื่อหนึ่ง แบ่งผัด แต่แม่ก็กินได้อยู่ดิบอะจ้ะ แต่ลูกเพิ่นสิกินก็ต้องแบ่งผัดจ้ะ แบ่งออกมาผัดเทื่อละเล็กละน้อย ใส่ตู้เย็นไว้ หิวยามใดก็ตักออกมากินเลย ฟ้าวไปไหนมาไหนก็ตักออกมากินเลยจ้ะ ก็สับเสร็จแล้วจ้า เครื่องก็เสร็จแล้ว เอาลงครกแล้วบัดนี้ เสียดาย เสียดายติดมีดเลย ลูบออกก่อน ลูบบ่ดีมีดบาดมือซะนะ มีดก็คมๆ เด้อนี่ มีดญี่ปุ่น เขาว่ามีดญี่ปุ่น น้ำตาล เขาสิใส่น้ำตาลนิดนึง นิดเดียว หรือบ่ใส่หลาย อันนี้ก็ผงชูรส อันนี้ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ นี่อย่าว่ากันเด้อ เพิ่นมัก สองช้อนตัดเค็ม พริกป่น เขาใส่พริกป่นเลยเด้อจ้ะ นี่ก็คือน้ำมะขามเปียกพี่น้อง น้ำมะขามเปียกก็เป็นต้มสุกแล้วเด้อจ้า น้ำต้มสุกมาคั้นมะขามเปียก พอก่อน เดี๋ยวสิเปรี้ยวเกิน มะขามมันเป็นมะขามอัน ทางนี้เขาเอิ้นมะขามกระดาน ทางบ้านเฮาเอิ้นมะขามอันพันธุ์ปลาหมึกว่าซั่น อันใหญ่ๆ แม่ทางอีสานนะ จักเขาเอิ้นมะขามหยัง มะขามยักษ์หั้นนะจ๊ะ เปรี้ยวๆ นะ ยวกยวกยวก ตำตำตำให้เข้ากันจ้า ตำให้เครื่องทุกอย่างเข้ากันเนาะค่ะ โอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตุ้ยเอาจักบาทเด้ หอม ชิมก่อน โอ้ พอดีเลย บ่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว แซ่บ หากระปุกใส่ก่อนบัดนี้ น่ากินเวอร์ นี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ นี่ใส่ถ้วย
ยั่ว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 กันเลยทีเดียวครับ
<laughs> นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจะไปเหลือในครกเลยเด้อนี่เด้อ ขวดลงไปคักๆ <laughs> โอ้โห น่ากินมาก นี่ละจ้า ปลาร้าสับหรือแจ่วบองเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บปะจ้า มาแบ่งไปจ้ำเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้นี่เด้อจ้า พาตำปลาร้าจ้า สวัสดีค่ะ